สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ หกโมงสามสิบนาทีครับ อากาศ เย็น ของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ภาคกลางของประเทศไทย ฟ้ากำลังสวยมากครับ อยากให้เห็นฟ้า สี ส้มอมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ท้องฟ้าสี ส้มนะครับกำลัง พระอาทิตย์กำลังรุ่งสางนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ สีเป็นเฉดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ลองไล่จากตรงนี้ดูนะครับ สีส้มในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ กระทรวงพาณิชย์ สงบจริงๆเลย ได้ยินเสียงนกครับนี่ฮะ แล้วมองสลับขึ้นไปด้านบนครับ นี่ฮะพระอาทิตย์กำลัง จะมานะครับ นี่ฮะสีไหมฮะสีฟ้าสวยนะครับ เสียงนก แม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอื่อย โน่นนะครับ มาจากทุกภาคของประเทศไทยมาจากภาคเหนือ สี่สายรวมกันที่ปากน้ำโพครับโอ้โหสวยงามมาก ดูที่กระทบ กับ พื้นน้ำดีฮะแสง แสงยามเช้าสวยนะครับสวยสวย มีหมอกนิดๆดูหน้าผมนี่ฮะ ดูหน้าผมนี่สะท้อน แสงแดด ออกจะสีส้มๆด้วย ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ เราเห็นบรรยากาศยามเช้าอากาศเย็น สดชื่นมากๆเลยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่อากาศดี มากๆในท่ามกลาง ช่วงโควิดครับ เดี๋ยวก็ จะส่องสว่างเต็มที่ละนะครับก็ขอให้แฟนรายการทุกท่าน ที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับมีความสุขมากๆครับ วันนี้ก็ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ผ่าน ปีใหม่มาแล้ว สองอาทิตย์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ